ต่อไปไม่ขายให้แล้วนะ กำปั้นดังเขมร ควงแฟนใส่ชุดย้อนยุคแต่ทัวร์ลงเฉย กลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ทันทีสำหรับเมินเมคานักมวยชาวกัมพูชาหลังจากมีรูปคู่กับหวานใจในชุดย้อนยุคแต่สุดท้ายโดนคอมเมนต์เข้าไปแซวยับ โดยกำปั้นหนุ่มเจ้าของ Facebook เมินเมคาถือเป็นนักกีฬาดังในประเทศคนหนึ่งมีผู้ติดตามกว่า 7.5 หมื่นคน และเคยมาชกในประเทศไทยบนเวทีดังอย่าง RWS ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์มาแล้ว แต่ล่าสุดเพจกีฬากุนแขมหลายเพจของกัมพูชาได้ขุดรูปเก่าของเมินเมคาที่ลงไว้ตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วมาใส่แคปชั่นใหม่โดยระบุว่าชุดที่นักมวยรูปหล่อคนดังกล่าวสวมชุดพื้นเมืองของเขมรว่าเมินเมคาและแฟนสาวในชุดประจำชาติเขมรที่สวยงาม แต่แน่นอนว่าการเคลมครั้งนี้ไม่พ้นสายตาชาวเน็ตไทยก่อนจะโดนคอมเมนต์โจมตีทั้งเชิงจริงจังและขบขันจำนวนมากเนื่องจากชุดดังกล่าวเหมือนเป็นของวัฒนธรรมไทยและมีผ้าไทยลายนี้จำหน่ายทั่วไปแต่ที่เรียกสีสันรอยยิ้มได้มากที่สุดคือการแซวว่าคราวหน้าคนไทยจะไม่ขายผ้าให้แล้วนะ อย่างไรก็ดีใน Facebook ของเมินเมคาตอนลงรูปดังกล่าวเจ้าตัวไม่ได้อ้างว่าชุดนี้เป็นของกัมพูชาแต่อย่างใดมีเพียงแคปชั่นอวยพรแฟนคลับโชคดีในช่วงเทศกาลเท่านั้นแต่บรรดาเพจฝั่งกัมพูชาหยิบรูปไปโพสต์ให้เกิดการเข้าใจผิดเอง